ก็จะเดินทางเข้ามาถึงยังบริเวณพิธีแล้วครับ จากขณะนี้นะครับ พลโทไพศาลหน่วยคงภายในภาค 4นะครับได้กรุณาเดินทางมาถึงยังบริเวณพิธีนะครับและจะ รับการต้อนรับจากคณะผู้บังคับบัญชาคณะญาตินะครับ หลังจากนั้นท่านจะได้ เข้าที่นั่งรับรองของท่านประธานในพิธีครับ
เห็นยาว
การ
เนี่ยสวย
รดน้ำศพนะครับที่
สูงไหม
วัดสุวรรณากรตำบลบ่อ
ตามอย่าเบา
ขบวน การตั้งแถวรอรับดอกเพลิงพระราชทานเข้ามาเพื่อตั้ง วางไว้
ครับ อย่าแช่ครับ ครับให้ไวครับสวย
ทหารบกที่ 44 นะครับเป็นผู้อัญเชิญเข้ามานะครับและก็ตั้ง ลำดับของพิธีการพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับต่อไปครับ บุรุษนามวุฒิชัยไทยประดิษฐ์ มุ่งอุทิศจิตองอาจชาติทหาร อุตสาหะสละเพียรจำเนียรการนิรันดร์เทิน กราบนมัสการพระครูศรีธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอปะทิวเจ้าอาวาสวัดความมั่นคงภายในภาค 4 ประธานในพิธีที่เคารพ คณะผู้บังคับบัญชา และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พิธีพระราชทานเพลิงศพ อาสาสมัครทหารพรานพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษณเมรุวัดหิน 167 ในวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงและก่อนที่จะได้นำเรียนท่านประธานในพิธี ได้ปฏิบัติในส่วนท่านครับ หมายรับสั่งที่ 16912 สำนักพระราชวัง 16 ธันวาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิง อาสาสมัครทหารพราน วุฒิชัยไทยประดิษฐ์ เป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดหินกบ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร วันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 เวลา 13:30 น.พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพอาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัยไทยประดิษฐ์เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
เศษ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติยศอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดไม่ได้ หากความทราบโดยญาณวิถีและดวงวิญญาณของอาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัยไทยประดิษฐ์ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพคงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบิดามารดาและญาติญาติขอพระราชทานกราบถวายบังคมเทพเบื้องยุคลบาท เพื่อความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวไทยประดิษฐ์
อาสาสมัครทหารพรานไทยประดิษฐ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน2คน คือ 1. อาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัยไทยประดิษฐ์ผู้วายชน และปลดประจำการเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2557 ในปีพุทธศักราช 2562 ได้สมัครสอบคัดเลือก และได้รับการบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นอาสาสมัครทหารพรานเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2562 ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะ ที่ 2504/62
ครับซึ่งจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับจำนวน10ท่านนะครับได้ เป็น ผู้ ทอดศึก ผู้แทนผู้กำกับการ ตำรวจตระเวนชายแดน ที่41นะครับได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลหน้าหีบศพของผู้วายชนขออนุญาตเรียนเชิญในลำดับนี้ครับ ได้เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในลำดับนี้กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
เป็นแนวบวก เป็นแนวบวก
อนิจจาวตสังขาราปะทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพรได้กรุณาทอดผ้าบังสุกุลในลำดับนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอเรียนเชิญ รูปด้วยความเคารพครับ
ผมว่าเดินล่างขวา
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ที่รักจารุธรรมโมวัดเขาเจดีย์ พระบัณฑิตปัญญาวโรวัดเขาเจดีย์ทั้งสองรูปได้เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลที่ฌาปนสถานในลำดับนี้กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สถานในลำดับนี้กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
คุณ บนฌาปนสถานในลำดับนี้เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ผ้าไตรบังสุกุลบนฌาปนสถานในลำดับนี้ กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจา วัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
ครับและขอกราบนิมนต์พระอธิการประสิทธิ์ฐานิสโรเจ้าอาวาสวัดหินกบได้เมตตาเป็นองค์พิจาร
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะรันติจา มะริงสุจะ มะรัสสะเร ตะเทวัง มะริสสามิ นัตถิเม เอตสัมสโย
สิ้นในส่วนของพิธีการนะครับจำนวน ทั้งหมด ครับและในลำดับนี้ขอกราบนิมนต์พระครูศรีธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอปะทิวเจ้าวาดวัดนาทุ่งประธานฝ่ายสงฆ์ที่เคารพอย่างสูงได้มาสุดท้ายในลำดับนี้กราบนิมนต์ด้วยความเคารพ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
เรียนเชิญทุกท่านกรุณายืนขึ้นครับ
กองทหารเกียรติยศแสดงความเคารพผู้วายชนตรงหน้าตรง วันทยา วุฒิ
หันหน้าทางหีบศพครับหันหน้าทางหีบศพครับ
ยกอก เอ๊ะ
แต่คุณงามความดี ขอเทิดทูนศักดิ์ศรี สิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ใจยังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี
จากนั้นครับประธานในพิธีจะได้เริ่มมอบนะครับ ธงชาติเป็นลำดับที่1ครับ
กลับมามองกล้องครับคุณพ่อครับ ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ
และหลังจากนั้นนะครับท่านจะ มอบเหรียญบางระจันพร้อมใบประกาศนียบัตรเป็นลำดับที่2ครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ รูปนะครับ
ดับนะครับโดยจะมอบเงินบำรุงขวัญกองทัพบกเป็นลำดับแรกนะครับต่อไปก็จะมอบเงินพระราชทานและเงินสินไหมทดแทนตามลำดับครับ กรุณาบันทึกภาพ ร่วมกับครอบครัวของผู้วายชนครับ เข้านั่งยังที่นั่งต่อสักครู่หนึ่งครับท่านประธาน พิธีกำลัง ได้สนทนากับทางครอบครัวของผู้วายชน ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ใน ลำดับต่อไปครับโดยจะเรียนเชิญที่นั่งอยู่ที่ศาลาเบื้องหลัง ของท่านประธานในพิธีนะครับ ได้ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นกุศลนะครับเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ทางศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับด้านซ้ายมือนะครับได้ ขึ้นวาง ดอกไม้จันทร์ ในลำดับนี้นะครับเสร็จแล้วจึงจะเป็นในส่วนของท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมพิธีทุกท่านวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับไปนะครับโดยเรียนเชิญขึ้นทางด้านหน้าของบันไดฌาปนสถานนะครับและลงทางด้านซ้ายรับของที่ระลึกและคำขอบคุณจากคณะเจ้าภาพนะครับในลำดับนี้เรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับได้ยืนประจำจุด ที่มอบของที่ระลึกนะครับที่บริเวณ ทางบันไดทางลงทางด้านซ้ายมือนะครับของ ทาง ฌาปนสถานนะครับ ขอบคุณร้อยเอกนิยม อารยาเมืองและศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 44 ทำหน้าที่ศาสนพิธีกร ครับสำหรับบรรยากาศของการประกอบพิธี พระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษ นะครับก็อยู่ในห่วงระหว่างการ ดำเนินการ ที่ บรรดา คณะข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ และก็ในส่วนของ คณะญาติพี่น้อง บุคคลนั้นเป็นที่รักเคารพนับถือ ครับของทางครอบครัวไทยประดิษฐ์ก็กำลังทยอยขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อประจักษ์และก็ คุณแม่จิราวัลย์ไทยประดิษฐ์ ตลอดจนในส่วนของญาติญาติ ตระกูลไทยประดิษฐ์และก็ขอแสดงความขอบคุณไปยังทางท่าน พลเกียรติไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธาน ในพิธีพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษ อาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัยไทยประดิษฐ์ไว้ด้วยความเคารพและจะจดจำไว้ในความทรงจำตลอดไป ในนามของครอบครัวไทยประดิษฐ์ครับ